อืม
อ่าตอนนี้เราจะมาแสดงสาธิตวิธีการตอนไผ่นะครับ ขั้นแรกเราต้องดูกิ่งก่อนนะ กิ่งเราจะเลือกกิ่งที่ว่าไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะ มันจะมีนวลถ้ากิ่งอ่อนมันจะมีนวลขึ้นนะ
อ่า
จะมีนวลประมาณอายุประมาณนักหนึ่งปีอ่ะ หนึ่งปีหรือแปดเดือนขึ้นไปอ่ะ ก็สามารถตอนได้ อันนี้เราจะมาเริ่ม เริ่มวิธีการตอนนะครับ อ่ะขั้นแรกเราก็ปอกเปลือกข้างล่างตรงโคนอันนี้มันจะเป็นแบบ เป็นมันป้องกันไม่ให้ไผ่เจริญนะนะ เป็นเยื่อเราต้องเอาเยื่อเจริญออกก่อน นี่ทีนี้เราก็ขั้นที่สองต่อไปแล้วก็ใช้เลื่อยอุปกรณ์เลื่อยแล้วก็ ฝาน ประมาณสามในสี่สามส่วนสี่อ่ะ สี่ส่วนนี้เราแบ่งเป็นเราฝานเข้าไปสามส่วนเหลืออีกหนึ่งส่วนเราเอาไว้ไม่ให้ขาด เอาให้เลี้ยงหน่อย กระตุ้นมันอ่ะเราจะช่วยกระตุ้นให้รากมันออกเร็วขึ้น อ่า อ่าหลังจากที่เราฝานเรียบร้อยแล้วนี่ ผ่านมาซูมเข้ามา อ่าเรา จะเรียกประมาณสามส่วนเหลือไว้หนึ่งส่วนเราติดไว้ หน่อยหนึ่ง ต่อไปก็เราจะใช้ ขุยมะพร้าวนะครับผสมน้ำยาเร่งราก อ่าเราก็จะผ่าถุงนี่หนึ่ง ผ่า เราก็จะเอาหัวทิ่มลงนะฮะเพื่อป้องกันน้ำขัง แล้วก็หุ้มเข้าไป ปาบ นี่เลย ห่อไปอย่างดี ต่อไปแล้วเราก็จะเอาเชือกมามาโอบ นี่ได้แล้ว ใช้เชือกฟางนะครับ เพื่อสะดวก ปกติสมัยก่อนเขาใช้ตอก <coughs> คนโบราณใช้ตอกอันนี้เราจะเชือกฟางเราคนรุ่นใหม่แล้ว ก็มัดสองป้องฮะ มัดล่างก่อน อ่า ดึง ให้แน่นนะ ป้องกัน ไม่ให้ขมุนได้ ถ้าหมุนได้นี่รากจะไม่ออกนะครับ อ่า มัดอีกป้องหนึ่ง นี่อีกอันหนึ่งฮะ ดึง อ่า ปาบเข้าไป หลังจากนี้นะเราก็จะตัดให้เรียบร้อยก่อน อ่า เพื่อความสวยงาม อ่า หลังจากนี้นะประมาณสิบห้าวัน เราก็จะเห็นราก เจ็ดวันเลยจะเห็นมีรากขาวๆออกมาหน่อยนะเจ็ดวันนะ ตอนนี้ ให้แน่นอนก็สิบห้าวันถึงจะตัดออกจำหน่ายได้ โอเคครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้า ไปกันแล้วครับ หยุดดิ